ก่อน ปล่อยตัวออกมาในยกที่2นี่โอ้ธงชัยนี่เดินขยับเข้าหานะครับมีเตะเจาะยางทักทายไปก่อนครับ
ก็พยายามจะเดินเปิดเกมแล้วครับทางด้านธงชัย เก่งพลังกำปั้นขวานั่นครับเป้าหมายของเขาคือต่อยมาเตะขานะครับแต่ดูว่าทางด้านเพชรอาณัติจะต้าน ด้วยการออกอาวุธไหนครับพลังกำปั้นของทางด้านธงชัยครับนี่ครับฮุกซ้ายและแข้งขวาตามเข้าไป
ชักจะโมโหนะครับเพชรอาณัติโดนขาไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหเรียกว่าจะสะสมหรือเปล่าเริ่มจะมีหมัดขวาคอยบวกแล้วก็แข้งขวาธงชัยเริ่มจะได้ใจนะครับเดินขยับเข้าหาเบียดเข้าไปโอ้ย เพชรอาณัติจะขยับเข้าไปก็โดนถีบทำลายจังหวะเอาไว้ครับ
ตัวแทนบางติ๊บครับ เดินต่อครับ ขยับกดดันเข้าไปครับ รูปร่างเสียเปรียบต้องลงทุนแต่ว่าเนี่ยครับเพชรอาณัติก็มีขยับทำคืนเหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นพ่อบุญรับอย่างเดียวครับแข้งขวานี่โดนปลายๆครับ ซ้ายคืน ซ้ายของเพชรอาณัติ โยกหาช่องหาจังหวะครับธงชัยครับ ไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกครับ
พยายามจะขยับเข้าหาเตะเจาะยางแต่เสียจังหวะไปหลายครั้งโอ้ยแข้งขวายาวๆมาแล้วนะครับเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่แข้งขวานี่เริ่มทำงาน เริ่มจะโมโหครับมาเพชรอาณัติบอกมาแลกกันเบียดเข้าไปนะครับขยับเข้าไปโอ้ยโดนเจาะยางไปอีกแล้วนะครับ โอ้โหเน้นเลยนะครับแต่ละดอกของธงชัย
ว่ายังไงบางยาว่ายังไงทนได้ไม่ได้ครับ ทนได้ไม่ได้ครับเจอหนักๆเข้าไปครับ
ก็พยายามจะเน้นไปที่ต้นขาทั้งสองข้างของทางด้านเพชรอาณัติแล้วครับทางด้านธงชัยนี่ครับแข้งซ้ายเจาะยางแต่ว่าหลุดไปนิดนึงครับ ขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านธงชัยครับ มีทั้งหมัดมีทั้งแข้งเจาะยางครับ ดูว่าทางด้านเพชรอาณัติจะ สู้ในรูปแบบไหนครับ แต่ที่ผ่านมาก็ยังตั้งรับได้ดีครับแข้งขวายาวๆสาดเข้าไป
เรียกว่าขยับหลอกนะครับแล้วก็มีแข้งขวาคอยโต้คืนเพชรอนัทดูนะครับโอ้โหดูว่าแข้งขวาแข้งซ้าย
ยัง
มาก็มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับขยับเข้าไปหาโอ้ยโดนโต้คืนด้วยซ้ายเหมือนกันเอาดูเป้าหมายคือเจาะยางต่อยหมัดจะทำได้หรือเปล่านะครับโอ้เริ่มจะเบียดทำได้เพชรอนัทชักจะโมโหนะครับโอ้ยโดนอีกแล้วนะครับอย่าออกอาการสะดุ้งให้เห็นนะครับ
อาศัยลูกฉาบฉวยอย่างเดียวครับเพชรอาณัติตอนนี้ครับแต่ว่าต้านความหนักความแรงอยู่หรือเปล่าครับโดนมากๆชักจะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกันครับโอ้ช่วงปลายยก2ครับ ขออีกหน่อยได้หรือเปล่าครับแต่ว่าธงชัยเองก็ยังไม่เร่งมากเท่าไหร่นะครับ
แต่ก็
เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้วครับซ้ายมาโต้ขวาเจาะล่างคืนไป
เริ่ม
เพชรอาณัติโอ้โห อ้าวอีกคนหนักแรงครับอีกคนหนึ่งก็อาศัยจังหวะฝีมือใช้ ลูกเกมแบบตีหัวเข้าบ้านพักแป๊บ
ที่3ครับ เกมยังเป็นทางด้าน เพชรอาณัติครับขยับเดินเปิดเกมบ้างครับหลังจากที่2ยกนี้ถอยคุมเกมดูจังหวะครับแต่ว่าโดน
เอาแล้วครับเริ่มแรกเดือดกันแบบใครดีใครอยู่นะครับใครพลาดนี่ก็ลงไปได้อาวุธนี้แรงด้วยกันทั้งคู่โอ้ธงชัยเล็กก็จริงนะครับแต่วงในนี่ดูหลักเหลี่ยมการไล่แขนกดแขนแล้วก็ตีสู้ครับไม่ยอมเหมือนกัน
นี่ครับก็พยายามจะเดินจับในขย่มในตีเลยครับเพราะว่าอยู่วงนอกนี่โดนเตะขาโดนต่อยหมัดครับอาศัยเกมวงในความใหญ่ความยาวที่ชัดเจนกว่าครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับแต่ว่าเดินเข้าไปจับได้ครับแต่ว่ายังตีไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเรายังคงเดินต่อเนื่องครับโดนแข้งซ้ายครับขยับนี่ครับซ้ายคืนมาเพชรอานัทโดนเข้าไปแข้งขวามาพอได้ครับโอ้โหจังหวัดนี้ครับโอ้โห เดินเพลินไปหน่อยครับโอ้หมัดขวาหมัดเดียวครับ
เรียกว่าโดนดักบวกอยู่นะครับจะเข้าไปปล้ำในเดี๋ยวเราจะมีภาพช้าให้ดูนะครับ โอ้โหบอกแล้วแรงด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อน เป็นธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3นี่ดูภาพช้าๆนะครับ เป็นจังหวะที่กระโดดเข้าไปนี่นะครับโดนศอก
นี่ครับ
บวกนะครับโอ้หล่นหัวทิ่มเลย
โอ้จังหวะเดินเพลินไปหน่อยครับทางด้านเพชรอานัท เกมเดินจับในตีก็เดินเพลินแล้วครับว่ากันแบบนั้นครับแต่ว่าเดินเข้าไปโดนหมัดของทางด้าน